แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่
แซ่
แซ่
บพา
บพา
บพาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ผมมาพร้อมแคปชั่นกับรอยยิ้มครับ
อืม ค่ะ
รอยยิ้มจางๆพอทำใจบางๆของคุณทะลุเข้าไปได้ไหมครับ
โอ้
โอ้
ยทะลุเลยจ้า
ย
ทะลุเลยทะลุเลย
เบื่อจริงๆเลยมุกพวกเนี้ยโอ๊ย
ทำไม ก็คุณเอาไปพูดแล้วผมต้องเล่นแคปชั่นไงไม่เหลือนะเดี๋ยวไม่เหลือ
ถ้าคิดได้ไงถามจริง
อ๋อนี่ผมมีผู้ช่วยคิดทุกวัน
โอ้อยากเห็นหน้าจังเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละคนผู้ช่วยเขา
นี่ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
แต่พูดถึงรายการเราล่ะเรามีช่วงช่วยกันแซบใช่ไหม
ใช่ช่วยกันแซบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ตอนนี้ได้รับแบบกระแสเข้ามาเยอะมากผลตอบรับดีมากคือส่งมาแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยตอนนี้ต้องดูแบบโอ้โห
เขาเรียกว่าส่ง
มาเป็นพัน
ถ้าดูตรงคอมเมนต์เนี่ยคือเยอะมากๆส่งเข้ามาหลายร้านแล้วเราก็คัดเลือกร้านที่เหมาะสมและร้านที่มาช่วยให้รายการเนี่ยเขาเรียกว่ารายการก็ช่วยเรา รายการช่วยเขาเขาก็ช่วยเราเหมือนกัน
ถือว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้เนาะส่งได้ที่ไหนครับฝน
ส่งมาใน Facebook ของเราค่ะแซ่บพาซ่านั่นเองแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้แบบพลาดไม่ได้นะวันนี้เป็นวันแรกที่ละครล็อตใหม่ของช่อง3เรื่องเทพธิดาปลาร้าจะ on air เป็นวันแรกตอน 1 ทุ่มค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะเรื่องนี้คือบอกเลยว่ารับประกันความแซ่บโดยคุณแม่ฝนเองพี่กอบสุขจารุจินดาใครคิดถึงละครที่แบบว่าดูได้ทั้งครอบครัวละครสีเขียวต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลยค่ะ
แล้วตรงหน้าเราเนี่ยเทพธิดาปลาร้าพูดถึงแล้วข้างหน้าเราเมนูปลาร้าทั้งนั้นเลย
ได้กลิ่นเลยได้กลิ่นเลยกลิ่นมา
ตอนนี้นะรสชาติและความนัวของปลาร้าคือทะลุจอไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะกับร้านลาวต้มลาวค่ะ
เย้
ไทยแซ่บ แซ่บจัดจ้านในย่านทองหล่อการันตีรสชาติไม่เหมือนใครยกให้ร้านลาวต้มลาวกับเมนูเด็ดจากฝั่งลาวแขวงสะหวันนะเขตที่มาแล้วต้องลองไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำต่างๆที่มีนางเอกเป็นน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของทางร้านตำสะหวันนะเขตที่เด็ดอยู่ที่ปูนานึ่งสุกตัวโตๆตำข้าวเปียกตำหน่อไม้กุ้งดองตำรวมดาวหมี่ขาวต้มลาวโคตรย่างสตูแจวและเมนูน้องใหม่ของร้านปูไข่ดองเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้าจะแซ่บนัวขนาดไหนไปพิสูจน์ในรายการกันเลยค่ะ
เราอยู่กับพี่สมเกียรติเจ้าของร้านลาวต้มลาวนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และเราก็อยู่กับพี่กอบสุขจารุจินดานะครับ ผู้จัดละครเทพธิดาปาร้าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าววันนี้พี่สุมานี่ยังไงคะ
พี่สุขมาตามกลิ่นปลาร้า
โอ้โห
ปลาร้ามันหอม
จริง
ตามชื่อละครด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เทพธิดาปลาร้านะคะ
เอาเสื้อมาให้พวกเราใส่ด้วยนะ
พี่สุเล่าถึงเทพธิดาปลาร้าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
เทพธิดาปลาร้าเป็นละครสนุกสนุกนะคะช่วงเนี้ยคนอยู่บ้านติดโควิดอยู่บ้านก็แบบมีความรู้สึกแบบ
เบื่อ
เบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ดูนี่เทพธิดาปลาร้าเป็นละครสนุกเฮฮาเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูแล้วมันจะมีอะไรดีๆในละครเยอะมากเลยค่ะ
ไหนๆวันนี้พี่สุมาทั้งทีเกี่ยวกับปลาร้าพี่สมเกียรติแล้วก็พี่มาช่วยแบบว่าทำเมนูใหม่ของร้านเราต้มลาวด้วยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวให้ระหว่างนี้ช่วยทำหน่อยได้ไหมคะพี่สมเกียรติคะเป็นเมนูอะไรคะพี่
ส้มตำปูดองครับ
ส้มตำปูดองกันลุยเลยค่ะระหว่างนี้ได้คุยกับพี่สุขไปด้วยเห็นบอกว่าเทพธิดาปลาร้ามีแคมเปญดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะพี่สุข
ใช่ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงอยู่บ้านกันเยอะเนาะ from home มั่งอะไรมั่งบางคนก็มีฝีมือในการทำอาหารนะใช่ไหม
ใช่เลย
ทีนี้เราก็คิดว่าถ้าอยู่บ้านเฉยๆมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะนะบางคนก็แบบว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการจะไปลงทุนการทำอาหารจะค้าขายจะอะไรเงี้ยมันก็ติดเรื่องปัญหาเงินทองวันนี้เทพธิดาปลาร้ามีสารตั้งต้นให้คุณค่ะ ถ้าคุณทำอะไรอร่อย คุณคิดเมนูมา แล้วคุณส่งมาที่นี่ เรามีรางวัลแสนกว่าบาทให้คุณ แสนกว่าเลยนะรวมกันเนี่ยแสนกว่าเลย
ครับผม
เราจะมีแบบ ทำถ้าคุณอยู่บ้านคุณทำ5อย่างอร่อยคุณคิดมาอย่างเลยเอาให้แซ่บเลยแล้วคุณส่งมา
แต่ต้องมีปลาร้าอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะต้องมีปลาร้าเป็นอยู่ในนั้นเป็นสูตรเด็ดที่มันแซ่บจริงๆ
แสดงว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่แบบแปลก
แปลกๆใช่
อาจจะแบบเป็นสปาเกตตี้ปลาร้า
แฮมเบอร์เกอร์ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประเด็นคืออะไรนะฮะตอนนี้เชฟเกรงแล้วครับพอบอกเป็นสูตรมีกี่ปลาร้าเริ่มเกรงแล้วเพราะว่าต้องแบบว่าเป็นเรื่องของการเขาเรียกลุ้นรางวัลถูกไหมครับแล้วต้องคัดเลือกทั้งหมดประมาณ15ร้านใช่ไหมครับโดยการที่เราจะดูส่วนผสมเมนูต่างๆที่โพสต์ลงไปใน Facebook คือต้องบอกอย่างนี้ฮะกติกาเนี่ยก็คือมันจะมีรายละเอียดนะครับอยู่ใน Facebook สามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะก็ง่ายมากๆอย่างที่บอกเลย
แต่ที่ไม่มีกติกาเลยคือดูเทพธิดาปลาร้าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
วันนี้เป็นวันแรกด้วยพี่สุขเล่าเรื่องแบบสั้นๆให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะเกี่ยวกับอะไร
น้อง
กระทิง
กับชิปปี้
ชิปปี้เล่นกับกระทิงนะคะเรื่องนี้แล้วก็ชิปปี้พูดภาษาอีสานน่ารักมากเลย
เป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ
เรื่องเกิดที่ไหนครับผม
เรื่องมันเกิดที่จังหวัดทางภาคอีสานของเราเนี่ยแหละ
ครับผม
นะเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับ น้องชิปปี้เนี่ยเขามีสูตรปลาร้าเด็ด คือเขาอยากทำให้มันส่งอินเตอร์อ่ะ เขาก็มีความคิดอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมีเกี่ยวกับเรื่องโกงที่ดินมีเรื่อง ท่านนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่เกิดขึ้นในชุมชนใช่ไหมครับที่เขาอยู่
เขามาดูแลชุมชนเป็นนักการเมืองที่ดีน้ำดีอ่ะ ต้องการแบบมาช่วยผู้คนในชุมชนของเขา แล้วก็ส่งลูกชายมาตัวเองก็แบบจะเกษียณละก็ส่งลูกชายมาก
ระทิง
ส่งมา เรียนวิชาพมช วิชาที่จะอยู่กับผู้คนไปไถนามั่งปลูกข้าวมั่งอะไรเงี้ยคุณจะอยู่กับประชาชนได้คุณต้องรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร เข้าใจไหม
ก็
เลยเกิดเป็นเรื่อง
ก็เลยไปเจอกับนางเอกปะทะกันซะก่อนที่จะเข้าไปอยู่
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ต้องไปอยู่บ้านเขา
ความสนุกก็เลยเกิด
ใช่
คือรับประกันว่าสนุกแน่นอนแล้วเห็นว่าในเรื่องนี่มีน้องควายด้วย ผมเล่นแทนได้ไหมครับ
ชื่ออีหยอด
อ๋อหยอดนะฮะมีชื่อด้วย
เองเลยเนาะ
โอ้โหนี่มีน้องกระทิงน้องชิปปี้
เดินว่าจะส่งกระทิงไปแทนอีหยอดแล้ว
ไม่ได้ครับเขาต้องเป็นพระเอกครับคนนี้ต้องเป็นพระเอก
ในเรื่องเขามีเรื่องเมนูเกี่ยวกับปลาร้าใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มีเหมือนกันเดี๋ยวให้พี่สมเกียรติแนะนำหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นส้มตำปูไข่ดองครับ
ปูไข่ดอง
ใช่ครับ
แล้วปลาร้าที่เราใส่มันเป็นปลาร้าไงคะพี่
เราใส่ปลาร้าไปที่น้ำต้มตำครับน้ำยำ ต้มต
ำอุ้ยน่ากินมากอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ร้านลาวต้มลาว
เฉพาะรายการนี้เลยครับ
เฉพาะรายการเลยเหรอคะแล้วไปร้านกินได้ไหมคะมีไหมคะ
ได้ครับมีครับ
ปกติเราจะเห็นเป็นปูนาปูอะไรอย่างเงี้ยดำ
ที่กับส้มตำนะคะแต่อันนี้เป็นปูดอง
ปูม้าบ้างแต่อันนี้เป็นปูทะเลไข่ด้วย
ใช่ครับ
น่าทานนะ
ดูนัวมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยไหนๆขอชิมนิดนึงได้ไหมคะ
ป๊อปปี้มา
ครับผม
เลยนะคะ
ขออนุญาตเลย
ไข่เนี่ยค่ะ แดงๆนี่เลยนะคะโอ้โห
ต้องบอกงี้นะว่าอ้าวหลายคนจะมองว่าอ้าวเราส่งเมนูมาอย่างนี้เราจะสู้ร้านอาหารได้เหรอทั้งที่แบบบางทีเรามีสูตรแล้วเรากินอยู่คนเดียว
ผมว่าไม่จำเป็นนะ
จริงๆไม่จำเป็น
สิ่งที่เรามีเนี่ยมันอาจจะดีมันอาจจะเลิศก็ได้คือเราต้องส่งมาให้ทางเราตัดสิน
เรียกว่าเดี๋ยวมีคณะกรรมการคอยตัดสินให้นะครับเป็นไงรสชาติ
นัว
ดีไหม
คุณต้องลอง
เป็นไงฝน
แซ่บมากแล้วจะบอกว่าคนชอบกิน ปูไข่ปูอ่ะ ห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดเลยค่ะมันมีความแซ่บความนัวและยิ่งกว่าเรากินไข่ปูแล้วใส่น้ำจิ้มเข้าไปเฉยๆอ่ะ
หอมนะ
อันนี้มันแบบ
อร่อยมาก
คลุกเข้าไปในนั้นเลยอ่ะ
ต้องดมก่อน
โอ้โห
ปลาร้าด้วยนะ
อันนี้ไปหากินได้ที่ร้านลาวต้มลาว
ทานปลาร้าเป็นนี้ต้องดมก่อนใช่ไหมพี่กอบสุขใช่ไหมฮะ
อย่างนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะพี่สุถ้าเรามีเมนูเด็ด
ใช่
แบบนี้ได้เลย
คุณมีอะไรแปลกๆซึ่งทำแล้วแซ่บเนี่ยที่แบบในตลาดอาจจะหาทานไม่ได้มีทานที่คุณเนี่ยคุณต้องรีบทำมาเลย
ส่งเข้ามานะคะแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นคนที่ได้รับรางวัลไปแล้วบอกเลยว่ารางวัลเนี่ยคือคุณเข้ารอบ15 คนคุณได้รับเงินแล้วอย่างน้อย 5,000 บาทอันนี้บอกคร่าวๆไม่จำเป็นต้องชนะที่1เท่านั้นคุณแค่เข้ารอบ15 คนเนาะ
ก็ได้แล้ว 5,000 บาท
ใช่
แล้วสมมุติเราเข้ารอบ top 5 ล่ะได้เท่าไหร่
ได้อีก เยอะกว่านั้น 15,000 นะ
15,000 บาท
ใช่ไหม
ร้านอ่ะผมก็พูดอย่างนี้นะอันนี้
ไปทำมาหากินได้เลยนะในสูตรของคุณเนี่ย
เรียกได้ว่าเอาเงินไปตั้งต้นทำอาชีพได้เลย คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า 5 รางวัลที่อยู่ใน top 5 ได้รางวัลละ 15,000 บาท
15,000 บาท
และอีก 10 รางวัลต่อจากนั้นได้อีกคนละ 5,000 บาทครับอย่าใช้คำว่าร้านให้เป็นคนก็ได้
กติกาเราติดตามที่ไหนอะ
ในเพจ Facebook แซ่บพาซ่าของเราได้เลย แต่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นไม่เป็นไร ไปร้านลาวต้มลาว พี่สมเกียรติค่ะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างแนะนำหน่อยได้ไหมคะพี่
วันนี้เรามี
ค่ะ
แกงอ่อมแก้มวัวครับ
แกงอ่อมแกงวัว
แกงอ่อมแก้มวัว
แล้วก็ตำสุวรรณเขต
ตำสุวรรณเขตอันนี้
ใช่ครับ
จริงๆพี่โจ๊กเนี่ยคือมาครั้งที่ 2 แล้ว
ครับ
แล้วผมก็รับประกันได้เลยว่าอร่อยแน่นอน จริงๆเราได้ชิมแล้วนะแล้วมีอันไหนอีกพี่โจ๊ก
มีไก่ย่างทาปลาแดกครับ
ไก่ย่างทาปลาแดก
ฮะทาอะไรนะคะพี่
แล้วอะไรอีกครับ
ทานปลาแดกใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ชื่อแซ่บอ่ะ
มันเป็นชื่อของภาษาไทยนี่เหรอ
มันเป็นชื่อลาวครับปลาแดกคือลาว
ปลาแดกคือลาวใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเรียกว่าปลาแดกกันใช่ไหม
แล้วก็นี้เป็นตำหน่อไม้กุ้งดองครับ
ตำหน่อไม้กุ้งดอง
ใช่ครับ
อุ้ยนี่มาเป็นแผ่นนี้เลยคืออะไรครับ
เป็นลิ้นย่างครับ
ลิ้นมันลิ้นวัวฮะ
ลิ้นวัวครับ
ลิ้นวัวย่าง
ขายดีมากครับที่ร้านตอนนี้
มาผมขอชิมหน่อยได้ไหม
ชิมเลย
อยากชิมหน่อยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ไกลตัวผมไงขอชิมฝั่งนี้หน่อย
จิ้มด้วยนะจิ้มด้วย
ขออนุญาตนะครับนะฮะ
ปกติลิ้นวัวมันถ้าเกิดคุณชอบใช่ไหมถ้าทำไม่ดีอ่ะมันจะแข็ง
ให้อู้
เดี๋ยวลองดู
ทรงผมเสีย
สะดุ้งสะดุ้งพอสะดุ้ง
เป็นไงน้อง
เป็นไงคะ
เป็นไงน้องชาย
ลิ้นวัวมันกรุบมากครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงมันมีความเตาถ่านเหรอเขาเรียกว่าการย่างที่มันทำให้ลิ้นของเขาเนี่ยจะนุ่มขึ้นมันกรุบขึ้นแล้วกลิ่นหอมของยังมีความเป็นกลิ่นของเนื้อชัดอร่อยครับอันนี้เพิ่งกินครั้งแรกสำหรับร้านลาวต้มลาวเพราะเขาแล้วไม่ได้เอาเมนูนี้มา
พี่สมเกียรติขาฝากร้านหน่อยว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้างค่ะ
ร้านอยู่ที่โครงการซีนสเปซครับทองหล่อครับชั้น2ครับผม
ไปทานกันได้นะคะส่วนพี่สุฝากแคมเปญดีๆของเทพธิดาปลาร้าค่ะ
แคมเปญเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บ
นี่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะแล้ว
มือเราต้องไม่ว่างฮะ
อันนี้เรามีแจกนะคะเรามีแจกหน้ากากแล้วก็แอลกอฮอล์ให้ผู้ชมด้วยนะคะ
ต้องทำไงถึงจะได้คะพี่สุ
ก็ติดตามใน
เพจของรายการได้เลย
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้คือเย็นนี้อย่าลืมดูนะคะเทพธิดาปลาร้าตอนแรกค่ะ
เวลากี่โมงครับเวลากี่โมงฮะ
เวลา
19 นาฬิกาตรงค่ะ
โอ้โห 1 ทุ่มตรง
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
วันนี้วันแรกคุณผู้ชมห้ามพลาดขอบคุณนะคะพี่สุขแล้วก็ขอบคุณ
มากเลยนะคะสำหรับช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยกันแซ่บนะคะแล้วเจอกันจ้า
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บร่วมส่งเมนูเด็ดที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบ สุด create ไม่ซ้ำใครทำกินได้จริง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท หมดเขตส่งความแซ่บ 15 กุมภาพันธ์นี้
แซ่บพลาซ่า
โอ้โห โปรโมชั่นเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าพี่เชนเหมือนมาแจกอ่ะบอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นยกหูโทรศัพท์เลยค่ะ แล้วก็รีบโทรสั่งเลย
นี่ต้องบอกนะคือสั่งของเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มาต่อนี่ฮะช่วยกันแซบผมต้องบอกเลยนะว่ามีคนส่งเข้ามาเยอะมาก
จริง
คุณรู้ไหมว่าคอมเมนต์เนี่ยนะเป็นร้อย
ใช่
แล้วเราคัดร้านเนี่ยบอกเลยจริงๆอยากจะเอามาออกให้หมด
ใช่เราก็อยากช่วยทุกร้านนะครับ
จริงๆเราจะช่วยทุกร้านใช่ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้มาขายที่นี่เองอ่ะเดี๋ยวเราจะช่วยกันแชร์ในออนไลน์เพราะฉะนั้นส่งมาก่อนตอนนี้รีบๆส่งมาไม่ต้องท้อแท้หรอกค่ะกับเศรษฐกิจจะไม่ดีหรืออะไรหรือโควิด เดี๋ยวเราก็ต้อง move on แล้วก็เราจะช่วยกันเองค่ะ
แล้วคุกกี้คุณส่งมายังฮะ
อะไรนะ
คุกกี้คุณส่งมายังฮะ
ยังเลยเนี่ยเดี๋ยวว่าจะส่งอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าส่งมาปุ๊บขายดิบขายดีโอ้โหวางหูโทรศัพท์ไม่ได้
วันนี้เลยมีตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เราเลยมีตัวอย่างครับในช่วงของช่วยกันแซบครับ3ร้านไปชมกันเลยครับ
ช่วยกันแซ่บ ของดีจากแม่ฮ่องสอนทางนี้เลยจ้า สารพัดเมนูถั่วเพื่อสุขภาพของร้านปางหมูเฮลตี้บีนคั่วกันร้อนๆ พร้อมส่งทั่วไทย มีทั้งถั่วลิสงลายเสือคั่วกรอบ ถั่วเสือสิ้นลายหอมกรอบ ถั่วแปรหล่อ ถั่วเน่าแผ่นทรงเครื่อง สนใจโทร 0819512085 หรือที่ Facebook ปางหมูเฮลตี้บีน ส่วนใครที่ชอบงานฝีมือของชาวเชียงใหม่ ชวนมาอุดหนุนกระเป๋าสานสไตล์ล้านนา กันที่ร้านกลาสไทยล้านนาบายเคสกระเป๋าสานจากกระจูด งาน handmade ตกแต่งด้วยผ้าพื้นเมือง และยังมีงานหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายที่สวยงามไม่เหมือนใคร โทรเลย 0996265426 ปิดท้ายพาไปอร่อยกันต่อกับขนมตือคาโคของร้านแม่เง็กชวนชิม ตำนานความอร่อยกว่า 40 ปี ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตือคาโคทำจากเผือกทอดกันร้อนๆจนกรอบนอกนุ่มใน กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด ใครอยากลิ้มลองโทรเลย 0832544555 หรือที่ Facebook แม่เง็กชวนชิมไปอร่อยกันเลยจ้า
โอ้โห แต่ร้านน่าสนใจมากเลยฝน
จริงคุณผู้ชมไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะ แต่วันนี้พวกเราเวลาหมดแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะคะ พวกเรา
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า